สำหรับจุดเด่นนะครับในเรื่องการดำเนินงานของศูนย์ นะครับ ก็จุดเด่นก็อยู่ที่ ความเสียสละนะครับของคณะกรรมการที่บริหารศูนย์ทุกท่านนะครับ ซึ่งแต่ละท่านก็มาด้วยจิตอาสากันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์ จนถึงศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะครับแล้วก็ ยกฐานะขึ้นมาเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบนะครับ ก็ต่อเนื่องกันมาก็คณะกรรมการมีความเข้มแข็งมีความสามัคคี มีความเสียสละ นะครับแล้วก็ มีความรับผิดชอบสูงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ เลี้ยงไก่นะครับซึ่งเรา ได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลไก่ซึ่งวันละสองท่าน นะครับและมีการระดมทุนนะครับในเรื่องของการซื้อหัวอาหารไก่ อันนี้คือความรับผิดชอบของคณะกรรมการนะครับซึ่ง ไก่นะครับที่ไข่ออกมา ก็มีการนำไปขายให้กับชุมชนภายในหมู่บ้านของเรานะครับซึ่งเราขายทางออนไลน์ นะครับทางสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับมีคนสั่งจองแล้วก็ มีคณะกรรมการเดินเอาไปส่งบางคนก็มาเอาที่บ้านประมาณนี้นะครับ สำหรับการขายก็ไม่พอนะครับไม่พอสำหรับสมาชิกที่จะบริโภค สำหรับครัวเรือนนะครับที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญานะครับ ก็สมาชิกแต่ละท่านก็มีความหลากหลายในเรื่องของอาชีพ นะครับส่วนมากแล้วก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรรมรับจ้างทั่วไป นะครับบางคนก็ทำปศุสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรพวกนี้นะครับ นอกจากเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูแล้วก็มี ทำไร่พวกนี้นะครับก็มีหลายท่านหลายคนที่ นอกจากกิจกรรมของกลุ่มที่ทำรวมกันแล้วก็ไปทำส่วนตัวอยู่ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ว่านะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูแล้วก็พวก จักสานนะครับทอผ้า นะครับแล้วก็ปลูกผัก